สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์รักโลก นั่นก็คือ Clean Writing Pad Kaite หรือกระดานรักโลก Kaite เป็นกระดานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมประหยัดไม่สิ้นเปลือง กระดาษหมึกหรือแบตเตอรี่ เขียนและลบได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ใช้แล้วไม่ก่อให้เกิดฝุ่นละอองตกค้าง และก่อผลเสียหายต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูส่วนประกอบต่างๆของกระดาน Kaite กันเลย ส่วนแรกคือส่วนของกระดาน Kaite ที่เป็นพื้นที่สำหรับเขียน ส่วนที่สองก็คือปากกาแม่เหล็กที่ใช้ทำหน้าที่ขีดเขียนสิ่งต่างๆลงไปในกระดาน Kaite ส่วนที่สามคือ Eraser Cap ปลอกปากกาสำหรับการลบเฉพาะจุดในพื้นที่เล็กๆ ส่วนที่สี่คือแปรงลบกระดานที่ใช้ลบในส่วนพื้นที่ใหญ่ๆ หรือลบทั้งกระดาน ต่อจากนั้นเราจะมาทำการทดสอบการใช้งานให้เห็นกันจะๆว่าเจ้ากระดาน Kaite ใช้งานง่ายและดียังไง เรารับชมไปพร้อมกันเลย โดยเริ่มจากการเขียนมาลองดูกันเลยนะครับ ที่เราได้ลองเขียนดูแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าเขียนได้ลื่นมากๆ ไม่สะดุดเลย มาดูกันต่อที่ขั้นตอนต่อไป นั่นก็คือการลบแบบเฉพาะจุด ด้วย Eraser Cap ปอกปากกาที่มีเอาไว้เพื่อใช้ในการลบเฉพาะจุด ลบง่ายไม่ยุ่งยาก ต่อมาเรามาดูการลบในพื้นที่ใหญ่ด้วยแปรงลบกระดานกันบ้าง เป็นวิธีที่ง่ายมากๆ มาชมกันเลย
มาถึงขั้นตอนการทดสอบ water resistance นะครับ ของเจ้ากระดาน Kaite หรือความสามารถในการกันน้ำของเจ้ากระดาน Kaite นะครับ ว่าทำได้จริงหรือไม่นะครับ ว่าแล้วเรามาลองกันเลยนะครับ เริ่มจากเทน้ำลงไปนะครับน้ำที่ใช้ก็เป็นน้ำร้อนด้วยนะฮะแล้วตามด้วยผ้าขนหนูครับ เช็ดทำความสะอาดลองดูนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นจะได้อะไร จากการทดสอบนะครับ เราก็จะเห็นตัวหนังสือที่อยู่บนกระดานนะครับ ไม่ลอกล่อนไม่ซึมออกมาแต่อย่างใดนะครับ ก็สรุปได้ว่านะครับ ขั้นตอนการทดสอบ water resistance ของเจ้ากระดาน Kaite นี้ผ่านครับ
มาดูกันต่อขั้นตอนการใช้แอปพลิเคชัน Kaite มาถึงตอนการบันทึกสิ่งที่คุณเขียนในกระดาน Kaite ให้เป็นภาพเพื่อการจัดเก็บหรือแชร์ต่อไปให้กับแอปพลิเคชันต่างๆ ด้วยการใช้แอปพลิเคชัน Kaite บนโทรศัพท์มือถือ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการจับภาพด้วยแอป Kaite กันนะครับ หนึ่ง โดยเริ่มจากการคลิกเข้าไปที่แอป Kaite สอง เมื่อเปิดเข้ามาในแอปแล้วให้นำกล้องมือเข้าไปส่องที่กระดาน Kaite เพื่อจับภาพบนกระดาน สาม เมื่อแอปได้จับภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รอให้แอปประมวลผลสักพัก หลังจากแอปได้ประมวลผลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเห็นภาพที่เราจับบนกระดาน Kaite ปรากฏอยู่บนหน้าจอมือถือ สี่ หากเราต้องการแก้ไขหรือใส่รายละเอียดต่างๆเพิ่มเติม ก็สามารถใช้เครื่องมือตรงแถบข้างล่างของแอป ส่วนเครื่องมือที่ใช้กันบ่อยๆ ก็จะเป็นไอคอนรูปคล้ายๆดวงอาทิตย์ มีเอาไว้สำหรับปรับความเข้มของเส้นให้ดูชัดขึ้น ระดับให้เลือกอยู่ที่ เจ็ด ระดับ หรือถ้าอยากจะเพิ่มเติมรายละเอียดในภาพก็ให้กดที่ไอคอนรูปปากกาก็สามารถวาดเส้นเพิ่มเติมได้ตามที่เราต้องการ ห้า เมื่อปรับภาพและเพิ่มรายละเอียดตามที่ต้องการแล้ว เราก็สามารถเซฟเก็บไว้หรือจะแชร์ไปตามแอปพลิเคชันต่างๆได้ตามที่เราต้องการ